ครอบครัวน้องขนมปัง
Nonny Diary
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาช่อง Nonny Diary กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็มีพัสดุกันมาอีกแล้วนะคะ นี่เลยกล่องใหญ่มากๆเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาพบกับช่วงแกะแงะแคะเครื่องเขียนนะคะ เย้ ก็พัสดุนี้นะคะ ส่งมาจากร้าน Live Out Loud นะคะ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะคะว่ามีอะไรบ้าง เห็นอะไรไหม Live Out Loud เนี่ยเขาก็มีขายที่เว็บไซต์ Facebook Line Shopee Instagram นะคะ แล้วก็ยังมีสาขาในห้างอีกเนาะเดี๋ยวจะทิ้งรายละเอียดไว้ที่ description box ให้นะคะ แล้วก็พี่เขาบอกว่าที่ฮิตเนี่ย ตอนนี้กำลังฮิตอยู่นะคะ ก็คือปฏิทิน สองพันยี่สิบเอ็ด เพราะว่าเราก็จะขึ้นปีใหม่กันแล้วใช่ไหมคะ เราก็ต้องซื้อปฏิทินเตรียมไว้เลย แล้วก็กระเป๋าน้องขนมปังปิ้งนั่นเองที่เป็นกระเป๋าใส่ iPad นะคะ ขึ้นรูปเลยค่ะ เนี่ยคือแบบเราอยากได้มากๆเลย เดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะคะ ว่าพี่เขาส่งอะไรกันให้บ้าง เดี๋ยวมาดูค่ะ น่ารักมากก็จะมีเป็นอันนี้นี่ทุกคน อันนี้เป็นกระเป๋าน้องถั่วนะคะ ไว้สำหรับใส่ แอร์พอด หรือว่าใส่เป็นกระเป๋าสตางค์หรือว่าจะใส่พวกเครื่องสำอางเล็กๆก็ได้นะคะ นี่เราก็สามารถห้อยกับกระเป๋าก็ได้เหมือนกันนะคะ นี่นะคะ ข้างในก็เป็นแบบนี้นะ คือแบบรายละเอียดดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีช่องใส่อีกนะ มีช่องแบ่งด้านในด้วยนะคะ เดี๋ยวเราลองเอา แอร์พอด ของเรานะคะ ใส่ลงไปกัน ดูดิทุกคนคือใส่พอดีมากๆเลย แล้วก็เก็บ แบบนี้น่ารักมากทุกคน อย่างต่อมานะคะจะเป็นนี่ อันนี้เป็นน้องขนมปังปิ้งของเรานะคะ ที่แบบฮิตมากๆเลยใช่ไหมทุกคน น่ารักมาก อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าเหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะเป็นแบบไซส์ใหญ่ขึ้นมานะคะ แล้วก็หนากว่านิดนึงเนาะ นี่ก็มีที่ห้อยเหมือนกัน นี่ด้านในจุของได้เยอะมากๆเลยนะคะ อย่างต่อมานะคะก็จะเป็นนี่เลย อันนี้ก็เป็นน้องขนมปังเหมือนกันนะคะ แต่ว่ามันจะมีความแบบว่าแบนๆกว่านิดนึงนะ อันนี้คือเหมาะกับใส่โทรศัพท์มากๆเลยนะคะ ใครที่แบบไม่อยากพกกระเป๋าหลายๆใบอะไรอย่างเงี้ย อยากแบบเออไปช้อปปิ้งอยากถือแค่กระเป๋าใบเดียวไป อันเนี้ยก็ตอบโจทย์มากๆเลย เราก็ใช้ใส่โทรศัพท์ไปได้นะคะ ใส่หูฟังใส่เงินใส่อะไรไปด้วยก็ได้เนาะ เดี๋ยวเราจะลองใส่โทรศัพท์ให้ดูนะคะทุกคน นี่คือใส่พอดีเลยนะ อย่างต่อมานะคะก็จะเป็นนี่ทุกคน อันนี้นะคะจะเป็นเคส AirPods Pro นะคะ นี่เป็นเคสใส่หูฟัง แอร์พอด นะคะ น่ารักมาก เป็นลายน้องขนมปังแบบนี้ดูดิมีขาด้วยอ่ะ เดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยนกันเลยดีกว่า นี่ ทาดา นี่ทุกคนคือแบบว่าใส่พอดีเลยนะคะ นี่ก็จะเป็น แอร์พอด ของเรา น่ารักมากอ่ะ ก็อย่างถัดมานะคะจะเป็นนี่ อันนี้นะคะจะเป็นกระเป๋าใส่ iPad นะคะ อันนี้คือแบบแนะนำมากๆเลยทุกคน แล้วก็ใช้อยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเวลาเราพก iPad ไปข้างนอกนะคะ ใส่กระเป๋านักเรียนใส่อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะแบบขีดข่วนกับของในกระเป๋าใช่ไหมคะ แต่ว่าอันเนี้ยเวลาเรามีกระเป๋าใส่ iPad นะคะ มันก็จะช่วยปกป้อง iPad ของเราส่วนหนึ่งด้วยนะคะ นี่ลายน่ารักมากๆเลยนะคะ อันนี้จะเป็นสีน้ำเงินเข้มนะคะ แบบนี้ และด้านหลังนะคะ ก็สามารถใส่ของได้อีกนะ แล้วก็ด้านในนะคะ นิ่มมากๆเลยนะ เป็นผ้าแบบนิ่มๆนะคะ ใครที่มี iPad เนี่ยควรมีกระเป๋าใส่ iPad มากๆนะคะ แล้วก็ทุกคนอันนี้ ก็คือกระเป๋าใส่ iPad นะคะ น้องขนมปังปิ้งนั่นเอง นี่นี่ทุกคนเคยเห็นกันนะคะ คือฮิตมากๆนะคะ ตอนนี้เพื่อนที่โรงเรียนเราก็ใช้นะปุ๊กปิ๊กมากเลยอะดูหน้าน้องสิ แล้วก็อันนี้เป็นขอบขนมปังนะคะ แล้วก็มีเท้า สองสี สีน้ำเงินกับสีแดงนะคะ น่ารักมาก ด้านในก็จะเป็นผ้านิ่มๆนะคะ ช่วยถนอม iPad ของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเราลองเอา iPad ของเรานะคะ ใส่เข้าไปกัน นี่นะคะทุกคนใส่พอดีเลยอะดูดีแล้วก็จับไปนะคะ ก็จะเป็นแบบนุ่มๆด้วยนะคะ เวลาอะไรมากระแทกนะคะ จะได้ไม่กระทบถึง iPad เรานะคะ เรามีกระเป๋าใส่ iPad แล้วใช่ไหมคะ เราก็จะต้องมีนี่ อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าใส่ MacBook นะคะ หรือว่าใส่โน้ตบุ๊กของเรานั่นเอง นี่ก็จะเป็นไซส์ สิบสาม นิ้วนะคะ ทุกคน น่ารักมากแล้วแบบผ้าแบบนิ่มมากๆเลยนะคะ และตรงนี้นะคะเราก็สามารถถือได้ด้วยเนาะ ด้านหน้านะคะก็จะเป็นแปะแบบนี้เลย แล้วก็สามารถใส่ของได้อีกนะดูจุของได้เยอะมากๆนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นด้านในนะคะ เดี๋ยวเราลองเอา MacBook ของเรามาใส่กันดีกว่าเนาะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาลองใส่กันดีกว่า ชุง ดูดิใส่ได้พอดีเลยนะคะ ใครที่จะพก MacBook หรือจะพกคอมไปทำงานนอกสถานที่อย่างเงี้ยก็ควรมีมากๆเลยนะคะ ต่อมานะคะเราดูกระเป๋ากันไปเยอะแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเรามาดูเครื่องเขียนกันบ้างนะคะ แล้วก็ planner ด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันดีกว่านะคะ อย่างแรกนะคะก็จะเป็นเทปนะคะ เป็นเทปแบบลายการ์ตูนนะคะของเกาหลีเนาะคนดูแต่ละลายนี่แบบปุ๊กปิ๊กมากๆ แล้วก็มีความเป็นเอกลักษณ์มากๆนะคะแล้วก็จะเป็นอันนี้นี่อันนี้เป็นปฏิทินนะคะ ปฏิทินไซส์เล็กนะ ก็คือจะมีตั้งแต่เดือนมกรานะคะ ไปจนถึงเดือนธันวาเลยนะคะ แล้วแบบน่ารักมากเราก็สามารถใช้แปะ planner ได้นะคะ หรือว่าตกแต่งพื้นหลังตกแต่งอะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ น่ารักมากๆเลยเป็นปฏิทินนะ แล้วก็มีเป็นอันนี้ด้วยอ่ะทุกคน <gasps> นี่มันคือสติกเกอร์นะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ ทุกคนเป็นสติกเกอร์น้องหมีนะคะ ที่แบบว่ามีหลายลายมากๆเลยอ่ะ อันนี้คือแบบใครที่แบบทำ planner ตกแต่ง planner นี่แบบห้ามพลาดเลยอ่ะ และเป็นสติกเกอร์ไซส์มินิอ่ะ มีความแบบเล็กๆ ปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กมากๆเลยอ่ะอย่างต่อมานะคะก็จะเป็นนี่ อันนี้จะเป็นสมุดไดอารี่นะคะ เขาก็จะแถมสติกเกอร์มาให้ตกแต่งด้านหลังด้วยนะคะ แล้วก็มีเป็นสติกเกอร์ตัวเลขด้วย ดูดิทุกคนหน้าปกแบบน่ารักมินิมอลเป็นแบบสีออกแบบพาสเทลมากๆเลย นี่ด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราก็สามารถเขียนวันที่เองได้นะคะ เป็นปฏิทินแล้วก็มีอันนี้ด้วย อันนี้ก็จะเป็นวันต่างๆนะคะ เป็น weekly planner นะคะเนี่ยอันเนี้ยแบบเหมาะกับการเป็นจดการบ้านมากๆเลยนะคะ ทุกคน แล้วก็เขียนปฏิทินข้างหน้า แล้วก็เขียนว่ามีงานอะไรบ้างนะคะ แล้วเราก็ใช้จดการบ้านของแต่ละวัน แล้วก็นี้มี daily plan ด้วยนะคะว่าวันนี้เราจะทำอะไรบ้าง จะอ่านหนังสือกี่โมงอะไรแบบนี้นะคะ อย่างถัดมานะคะก็จะเป็นนี่ อันนี้ก็จะเป็นปฏิทินตั้งโต๊ะ สองพั พันยี่สิบเอ็ด นะคะ เดี๋ยวเราแกะให้ดูดีกว่าเนาะเนี่ยเป็นปฏิทินแบบนี้นะคะของปีหน้านะคะ แล้วก็นี่คือเขาจะมีสองด้านนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าด้านธรรมดาที่เราสามารถเขียนนัดหมายต่างๆได้นะคะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นแบบรูปภาพนะคะ มีความแบบว่าเป็นภาพการ์ตูนนะคะ แบบนี่เป็นภาพแบบว่าอาหารที่โต๊ะกินข้าวมะเขือเทศอะไรเงี้ยคือน่ารักมากๆเลย แล้วก็สามารถวางแล้วก็ตั้งที่โต๊ะได้เลยนะคะ นี่แบบนี้แล้วก็แบบเหมือนเป็นการแต่งห้องไปในตัวด้วยเนาะเพราะว่าโทนสีต่างๆของเขาอะน่ารักมากๆเลยอย่างถัดมานะคะก็จะเป็นนี่อันนี้ก็จะเป็นสมุดเหมือนกันนะคะ จะเป็น planner เนาะอันนี้เขามีโปสการ์ดแถมมาด้วยนะคะ นี่เป็นโปสการ์ดน่ารักมากเลยอะเออเอาไว้แปะหลังด้านหลังก็ได้หรือว่าจะตัดทำเป็นแบบว่าโพลารอยด์ก็ได้เหมือนกันนะคะ น่ารักมากๆ จะมีเหมือนให้เขียนเป็น daily plan นะคะก็ให้เขียนว่าแต่ละวันเราทำอะไรของเดือนไหนอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นตารางปฏิทินนะคะ ที่เราสามารถเขียนวันที่เองได้นะคะ ต่อมาทุกคนเราเจอนี่ เป็นพวงกุญแจน้องกระต่ายนะคะเนี่ยอันเนี้ยเหมาะกับเอาไปห้อย AirPods case มากๆเลยนะคะน่ารักนี่อันนี้ก็จะเป็น My Buddy Set นะคะ เป็นเซต planner นะคะสำหรับของปีหน้า อันนี้เหมาะมากๆเลยนะสำหรับการเป็นของขวัญปีใหม่นะคะ หรือว่าจะเป็นของขวัญจับฉลากอะไรอย่างเงี้ยใครที่ยังเลือกไม่ได้อะก็ลองสั่งจาก Live Out Loud ได้เลยนะคะ ในเซ็ตเขาก็จะมีเป็น planner มีสติกเกอร์ มีปากกา มีปฏิทิน มีสติกเกอร์ มีโอ้โห เยอะมาก ก็จะมีเป็นน้องปฏิทินจิ๋วๆแบบนี้นะคะสำหรับการตกแต่ง planner แล้วก็มีเป็นซองอันนี้ด้วยอะทุกคน เป็นแบบว่าไว้สำหรับใส่สติกเกอร์ก็ได้นะคะ นี่นี้มีเป็นสติกเกอร์มาให้ด้วย แล้วแบบลายสติกเกอร์น่ารักมากๆเลยนะ สติกเกอร์แบบเทปนะคะ ไว้สำหรับแปะ Post-it นะคะ มันเป็นสติกเกอร์ที่ทำเหมือนเทปนะคะ แต่มันคือสติกเกอร์ แล้วก็แกะแล้วก็สามารถแปะได้เลยนะคะ ไม่ต้องมานั่งตัดเทปม้วนเทปอะไรแบบเนี้ย แล้วก็มีเป็นอันนี้เป็นปากกานะคะ ลายแบบน่ารักมุ้งมิ้งมากๆเลย นี่จะเป็นตัว planner นะคะ แล้วก็มีสติกเกอร์ด้านหลังด้วย อย่างถัดมานะคะก็จะเป็นอันนี้อันนี้นะคะจะเป็นปฏิทินตั้งโต๊ะนะคะ นี่อันนี้จะเป็นไซส์ใหญ่ขึ้นมานะคะ ดูดิทุกคนอันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นปฏิทินรวมก่อนเนาะ ด้านในก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ จะมีความแบบว่าเหมือนแบบเกาหลีเกาหลีนิดนึง แล้วก็มีความมินิมอลด้วยนะคะ ด้านล่างเราก็สามารถเขียนได้นะคะว่าแต่ละวันทำอะไรบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นปฏิทินเหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะมีความแบบว่าฟรุ้งฟริงมุงมิงมากๆนะคะ ให้ดูด้านหลัง แต่ละลายคือแบบน่ารักมากๆนะคะ เลือกตามความชอบของแต่ละคนเลยนะคะ สามารถไปดูหน้าเว็บของ Live Out Loud ได้เลยนะคะ หรือว่าใน Shopee ก็มีขายด้วยนะคะ แล้วก็อย่างสุดท้ายแล้วนะคะ จะเป็นนี่อันนี้นะคะจะเป็น My Buddy Garden นะคะ อยู่ในสวนน่ารักมากๆเลย อันนี้ก็จะเป็นที่สำหรับรองเขียนนะคะ เป็นแฟ้มนะคะ My Buddy แบบนี้ ค่ะก็หมดกันไปแล้วนะคะสำหรับการแกะพัสดุเครื่องเขียนในวันนี้นะคะ จาก Live Out Loud นะคะ ก็ขอบคุณพี่แพรมากๆเลยนะคะ ที่ส่งของน่ารักๆแบบนี้มาให้ คือแบบ ชอบทุกอันเลยนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากได้เนี่ยเขาก็มีขายใน Shopee ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นมาให้ตรงนี้เลยค่ะ หรือว่าใครนะคะที่อยากไปเลือกซื้อสินค้าจริง ๆ เลยนะคะ ไปช็อปสินค้าน่ารักน่ารักแบบนี้ก็สามารถไปหาซื้อกันได้เลยนะคะ ที่ Medium and More B Train Love บี ทู เอช นะคะ แล้วก็ร้าน Daddy สาขาสยามแล้วก็ลาดพร้าวด้วยนะคะ ครอบครัวน้องขนมปัง บ๊ายบาย